การเดินทางสมัยนี้สะดวกนะครับ นอกจากเราสามารถจะใช้แผนที่ช่วยในการเดินทางแบบสมัยโบราณที่เป็นกระดาษแล้วเนี่ย เรายังมีแผนที่ที่เป็นแบบเรียลไทม์จึงดูได้จากอุปกรณ์ติดตามตัวอย่างเช่นมือถือนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวระบบการสื่อสารอินเทอร์เน็ตของเราแล้วว่า Wi-Fi เราดีพอที่จะให้ข้อมูลตามเวลาจริงหรือเรียลไทม์ได้ดีแค่ไหน อย่างมาที่เกาหลีนี่เขามีระบบ 4G แล้วอย่างที่เห็นอยู่ที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะเห็นแผนที่เห็นตำแหน่งเราในแผนที่ตลอดเวลานะครับ มีการอัปเดตข้อมูลเป็นระยะระยะให้ ก็สะดวกมากตอนนี้ใช้อยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดินของเขา ก็จะเห็นว่ามีความสะดวกมากขึ้นนะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งของไทยก็จะสะดวกแบบนี้เช่นกัน Science Guide นะครับท่องเที่ยวเพลินใจให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำทางตอนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในประเทศเกาหลีนะครับ แล้วก็พิธีกรผู้ช่วยของผมในครั้งนี้ก็ยังเป็นน้องสายนะครับ น้องสายวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนกันครับ
ตอนนี้นะคะสายก็พาพี่ชินมาอยู่ที่ย่านคังนัมค่ะและตอนนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
หน้าตึกนี้ค่ะ บริษัทนี้ค่ะ บริษัทอันดับหนึ่งของเกาหลีค่ะ บริษัทซัมซุงค่ะ
คือซัมซุงกับ
นี่ค่ะที่นี่ค่ะซัมซุงดีไลน์นะคะ เป็นศูนย์โชว์เทคโนโลยีต่างๆของซัมซุงมากมายค่ะพี่ชิน
ฟังดูน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ มีอะไรให้เราเลือกเล่นเลือกสัมผัสมากมายเลยค่ะ พี่ชินอยากเข้าไปแล้วใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะ
อยากดูมากแล้ว
เราเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ในบริเวณของบริษัทซัมซุงละเขาเรียกรวมๆก็บอกว่าเป็นซัมซุง IT City
ใช่ค่ะ แล้วพี่ชินรู้ไหมคะว่าบริษัทซัมซุงความเป็นมาเป็นยังไง
อยากรู้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
เห็นเขาบอกเขามีวิดีทัศน์อยู่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิดีทัศน์ของความเป็นมาบริษัทซัมซุงกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่เขาห้ามถ่าย เดี๋ยวคงมาสรุปให้ฟังทีหลังว่าเขาเล่าอะไรให้เราฟังบ้างในวิดีทัศน์นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปกันน้องสาย
โอเคค่ะ
ซ้าย เขามีเซ็นเซอร์รับสัมผัสรับแรงกดของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วกดปุ๊บมันก็จะเชื่อมโยงกับแสงแล้วแสงก็จะแสดงอยู่ทางด้าน ตัว LED ด้านหลังด้านนู้นด้วย
อ๋อมีสีสันมากมายเลยนะคะพี่ชิ้น
นอกจากนี้ยังลิงก์โปรแกรมไปกับเสียงของดนตรีด้วย
Amazing มากเลยค่ะ
เป็นการแสดงเทคโนโลยีอย่างที่เป็นภาพมากๆเลยนะครับน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
แจ๋วมากเลย
นี่ใช่ไหมคะพี่ชินที่พี่ชินบอกเมื่อกี้ค่ะถ้าเราสัมผัสแล้วจะมีเสียงดนตรีออกมา
ครับ ใช่ ใช่แล้วครับเขาใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวกำหนดตำแหน่งที่จะแสดงนะครับแสดงผลเป็นแสงรวมทั้ง เสียงเพลงด้วยน่าสนใจมากเป็นนิทรรศการที่แสดงอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ค่ะ
ได้น่าสนใจมาก ไงบ้างเมื่อกี้ฟังวิดีทัศน์ไปแล้วน่าสนใจเหมือนกันเนาะ
น่าสนใจมากเลย
ตั้งมานานพอสมควรเลยนะซัมซุง 1969
ใช่ค่ะ อืแล้วก็ซัมซุงนะคะเป็นบริษัทแรกๆเลยค่ะที่ผลิตเกี่ยวกับทีวีค่ะ
บริษัทเขาใหญ่มากเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูได้จากหลายเรื่องเลยอย่างเช่นผลประกอบการเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มสินค้าไอทีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่โทรทัศน์ซึ่งเขาชำนาญเนี่ยไปจนถึงไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะ memory card อะไรถ้ารวมหมดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ตอนนี้ใหญ่มากประมาณเกือบ 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ใหญ่โตมโหฬารมากเมื่อกี้ดูทันไหมเขามีจำนวนลูกจ้างเยอะมากเลยนะมีรวมๆแล้วประมาณ
ใหญ่โตมากเลยค่ะ
55,000 คนครึ่งหนึ่งเนี่ย ทำเป็นพนักงานที่จบระดับสูงเนาะจบทางด้านปริญญาโทหรือเอกแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งใหญ่ๆเลยก็เป็นดีไซเนอร์ฉะนั้นไม่น่าแปลกใจว่าผลิตภัณฑ์ก็ออกแบบได้สวยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเมื่อกี้อย่างที่ทรายบอกตั้งแต่แรกนะคะว่าซัมซุงค่ะเป็นบริษัทแรกๆนะคะหรือว่าเป็น
โซนโทรทัศน์
สินค้าชิ้นแรกที่ซัมซุงผลิตก็คือทีวีค่ะส่วนนี้ก็เราก็จะเห็นแต่ทีวีทั้งนั้นเลยนะคะ
จอมีทั้งไซส์ใหญ่โตมโหฬารจอบางมากๆเดี๋ยวจะมีแบบ
ใช่ค่ะ
เบามากๆด้วยขึงเอาไว้ด้วยลวดบางๆเส้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีจอ interactive รุ่นใหม่เดี๋ยวไปดูกันสนุกมากเมื่อกี้มองดูแล้ว
ได้ค่ะ
ดิจิตอล3มิติ interactive ครับเดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ
พาไม่ได้ค่ะ
นี่ไงที่ซัมซุงที่เราคุยกันว่าเขาเป็นเจ้าทางด้านทีวีเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะแสดง วิวัฒนาการรุ่นแรกของทีวีก็จะเรียกย่อๆว่า CRT
อ่าที่ มีลักษณะ
Cathode Ray Tube เป็นหลอดเป็นท่อแล้วก็ยิงประจุออกมาที่หน้าจอนี่คือแบบมาตรฐานถ้าเป็นรุ่นเก่ามากๆก็จะใช้เป็นหลอด สุญญากาศอยู่ข้างในด้านหลังแต่รุ่นใหม่หน่อยก็จะเปลี่ยน
อ่า
แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแผ่นแล้วก็มียิงอิเล็กตรอนออกมา
อ่าใส่จำได้ค่ะที่ก้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ก็จะเรียก CRT
ตอนเด็กๆค่ะยังทันค่ะยังทันค่ะรุ่นนี้ค่ะ
ถ้ารุ่นนี้เนี่ยก็คือจะมีก้นใหญ่ๆอย่างที่ว่าพอมารุ่นใหม่ขึ้นมาอีกก็คือเขาเรียก LCD
อ่าใช่ค่ะ
ก็ ฮะมีดีขึ้นภาพสวยขึ้นชัดขึ้นสามารถแสดงผลได้ละเอียดขึ้นแต่ว่าก็มีรุ่นใหม่มาอีกปัจจุบันที่เราเห็นอยู่จอแต่ว่าราคาก็จะต่างกันมาก LED เนี่ยจะแพงนิดนึงแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันไม่ใช้พวกโลหะหนักอย่างเช่นพวกปรอทในกระบวนการผลิตเลยฉะนั้นื
ใช่ค่ะ อ ม
ก็จะปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญมันกินไฟน้อยกว่า LED ก็เลย คิดกันว่าน่าจะใช้แบบนี้เป็นแบบมาตรฐานเป็น LED
LED TV ใช่ที่อยู่ข้างๆเราตอนนี้หรือเปล่าคะ
อ่า ใช่แล้วจอพวกนี้แหละ
อ่า
ที่ส่วนใหญ่ที่เขาแสดงอยู่ก็มักเป็น LED และเป็นรุ่นล่าสุด
รุ่นล่าสุดบางเฉียบเลยค่ะพี่ชิ้น
ครับ บางใช่แล้ว
น่าใช้มากเลยค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
แถมภาพยังคมชัดมากเลยนะคะ
ในนี้เขาก็แสดงให้เห็นว่าเทียบกัน LED เนี่ยภาพคมกว่า LCD มาก
อืมภาพคมชัดมากเลยค่ะ
ในเรื่องราวเขาก็จะเล่าให้ฟังเปรียบเทียบ จะเห็นว่าเรื่องของน้ำหนักก็จะเบากว่า แล้วก็กินไฟน้อยกว่า
อ่า
ฉะนั้น ถ้ามองในแง่ดีต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพราะว่าซัมซุงเขาก็ชูประเด็นอันหนึงเมื่อกี้ในวิดีทัศน์เราก็จะเห็นเขาบอกว่ามันจะต้องเป็นกรีนเป็นนโยบายเขาเพื่อช่วยโลก
ใช่ค่ะ อืมนี่นะคะเขาเปรียบเทียบอยู่เลยโอ้ลักษณะสีของ LED กับ LCD
ใช่ใช่ สดใสกว่า ฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่ชิ้นสำหรับที่นี่ค่ะ
สนุกดีครับชอบ interactive ที่เขาจัดแสดงไว้มากเลยครับ
ใช่ค่ะเราได้ลองเล่นลองสัมผัสกับเทคโนโลยีของซัมซุงมากมายเลยนะคะ
ใช่ ใช่ให้ความรู้สึกของความเป็น IT City จริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ
สถานที่ต่อไปนะคะที่ทรายจะพาพี่ชิ้นไปค่ะเป็นมหาลัยนะคะที่สวยติดอันดับต้นๆของเอเชียเลยค่ะและยังมีศิษย์เก่านะคะเป็นนักร้องค่ะที่มีชื่อเสียงค่ะพี่ชิ้นลองทายสิคะว่าใคร
อืม ว้าว อืม ใครว่าเออนักร้องเกาหลีเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
รู้จักไม่กี่คนเองรู้จักมีเลนมีทรายมีใครใคร
<laughs> ทรายนี่ไม่ใช่แน่ๆค่ะแต่ว่า
<laughs> นิชคุณ ไม่ใช่
นิชคุณก็ไม่ใช่ค่ะ
อืมครับ
เลนค่ะเลนเป็นศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะซึ่งจบที่สถาบันนี้ค่ะเดี๋ยวทรายจะพาพี่ชิ้นไปค่ะ
เลนโอ้ อืม อืม ตกลงที่เราจะไปคือมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยคองฮีค่ะ
อ๋อโอเคไปกันเลยไหม
ค่ะไปกันเลยค่ะ
จ้า
ค่ะพี่ชิ้นตอนนี้เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยคองฮีแล้วนะคะเนี่ยค่ะด้านหน้านะคะเห็นวิวด้านหลังไหมคะ
ครับ โอ้สวยเชียวครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เริ่มอากาศเย็นๆแล้วนะคะ
เห็นไหมว่าพี่ไม่เอามือออกมาข้างนอกแล้ว
ใช่ เหมือนกันค่ะพี่ชิ้นหนาวเริ่มหนาวแล้วค่ะแต่ถ้าหนาวอย่างนี้ไซมีตัวช่วยค่ะพี่ชิ้น
<laughs> หนาวครับหนาว อ่ะคืออะไรตัวช่วย
นี่ค่ะฮอตแพ็คค่ะฮอตแพ็ค
อุ๊ยหน้าตาน่ารักเชียว <laughs> ฮอตแพ็ค
แอบปิดราคานะคะ <laughs> ให้เป็นของขวัญค่ะอันนี้ค่ะเวลาอากาศเริ่มเย็นๆหนาวๆนะคะเราจะเห็นว่าคนเกาหลีจะเอามือซุกไว้ในนี้ที่ไหนได้ว่า
คืออะไรเอาไว้ทำอะไร อืม อืม มูส
เขามีนี่ค่ะแอบซ่อนไว้ใส่ไว้แล้วมันจะรู้สึกอุ่นๆค่ะ
อืม อ๋ อ อืม
แต่ใส่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทำไมอุ่นได้อะค่ะ
อืม
ในเมื่อมันเป็นแค่แผ่นพลาสติกอะไรข้างในเราลองแกะดูไหมคะ
เดี๋ยวสาธิตวิธี นิดนึงเขาใช้งานไง
ได้ค่ะ
ฉีกซองเท่านั้น ห้ามเอาใส่ปากหน้ามันเหมือนซองมันเหมือนบะหมี่ไงไม่รู้เนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อ
นี่ค่ะ
เปิดปื๊ด
มี2ชิ้นค่ะพี่ชิ้นนี่ใส่ซ้ายขวาค่ะ
มีสองชิ้น ต้องทำอะไรไหมต้องตบตบเขย่าเขย่าอะไรไหม
ใช่ค่ะก็นี่ค่ะเปิดออก
เปิดออกมา อ๋อเปิดออกเปิดออก
เปิดออกค่ะดึงออกค่ะแล้วคือแปะลงไปด้านในผนังค่ะแล้วเอาด้านนี้ค่ะความร้อนก็จะออกมาจากทางด้านนี้ค่ะ
เปิดออก อ๋อ
นี่ค่ะแปะเลยค่ะพี่ชินแปะด้านใน
อืม แปะยังไง
เดี๋ยวเรา
ยกตัวอย่าง
สมมุติอ๋อ
โอเค
นี่ค่ะแปะด้านนอก
อ๋อด้านที่เอาด้านที่มีเหนียวเหนียวเนี่ยนะ
สมมุติว่านี่คือด้านในนะคะเราก็เอาด้านที่เหนียวๆแปะด้านในค่ะ
โอเค อืมปื๊ดแปะอยู่แล้ว
แต่ข้างในเนี้ยค่ะพี่ชิ้นสีดำๆอะค่ะผงดำๆคืออะไรคะ
อืม อ่าถ้าลองเดานะมันน่าจะทำงานกับข้างกับแผ่นลดความร้อน
อ่า
แผ่นเจลลดความร้อนในเด็กเคยสงสัยว่ามันดูดได้ไง
เคยค่ะเคยใช้อยู่ค่ะ
เคยใช้อยู่เหมือนกันมันก็คือมีสารเคมีบางประเภทเวลามันทำงานเนี่ย
อื
เมื่อถูกกระตุ้น
ม
แล้วมันสามารถดูดความร้อนได้ในกรณีนี้เมื่อถูกกระตุ้นมันทำงานกลับทางกันคือมันดูด มันปล่อยความร้อนออกมาเอ๊ะจริงๆเป็น
อ่า
ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยตั้งแต่สมัยมัธยมหรือเรียนกันอุดมศึกษาก็เรียนเนาะการรับหรือคายความร้อนเนาะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่เนี่ยค่ะเริ่มรู้สึกอุ่นๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว มันมีอุณหภูมิออกมาเรื่อยๆ
โอเคค่ะ
ไปเราเดี๋ยวเราไปดูภายในมหาวิทยาลัยกันดีกว่าก่อนที่แสงจะหมดนะไปกันนะไปกัน
โอเคค่ะ
สาพามาถึงมหาวิทยาลัยของตัวเองเนี่ยมีอะไรจะอวดพี่บ้างครับ
ตอนนี้นะคะทรายพาพี่ชิ้นค่ะเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะและด้านหลังของเราค่ะก็เป็นหอสมุดค่ะเป็นหอสมุดกลางนะคะ
ครับ
มหาวิทยาลัยของทรายค่ะหอสมุดมีเทคโนโลยีอะไรแตกต่างจากเมืองไทยมากมายทรายอยากจะพาพี่ชิ้นไปดูค่ะ
โอ้แจ๋วเลยครับ น้องทรายครับพี่เห็นน้องๆนักศึกษาแวะมาที่เจ้าเครื่องเนี่ย
ค่ะ
เยอะเลยเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
อ่า นี่ค่ะเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องยืมหนังสือคืนหนังสืออัตโนมัติค่ะพี่ชีนปกติ
อืม ครับ
ที่เมืองไทยนะคะหอสมุดจะต้องมีบรรณารักษ์ใช่ไหมคะ
ครับ อืมปกติเนาะ
แต่นี่ไม่ต้องเลยค่ะเราใช้เครื่องนี้นะคะในการยืมหนังสือคืนหนังสือ
เอ๊ะชักอยากดูแล้ว
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวทรายโชว์ให้ดูค่ะ
สาธิตให้ดูนิดนึงอ้าว
นี่นะคะก่อนอื่นเราต้องวางหนังสือลงไปนะคะกดปุ่มนี้ค่ะปุ่มยืม
ครับ อ่า
และอีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญที่สุดคือบัตรนักศึกษาค่ะ
ต้องใช้ บัตรนักศึกษาอืม
นี่ค่ะแล้วก็ มีรหัสส่วนตัวนะคะ กดยืมค่ะ
อ๋อก็จะเห็น
ใช่จะเห็น
เลเซอร์สแกน
ใช่แล้วค่ะ
อืม
도서를 한 권씩 올려놓으세요.
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ชิ้น
อืม โอ้แค่นี้ก็เดินออกห้องสมุดเอากลับบ้านได้แล้ว
ใช่ค่ะ
완료되었습니다.
นี่ค่ะแล้วก็
มีใบเสร็จ
จะมีนะคะใบนี้ค่ะกำกับบอกว่าหนังสือนี้นะคะจะยืมได้ถึงวันไหนเมื่อไหร่
อืม เคยสงสัยไหมว่าไอ้แถบพวกนี้เนี่ยมันคล้ายหรือเหมือนกับแถบพวกผลิตภัณฑ์ที่เราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตาม
อ่า
ห้าง
ใช่ค่ะไซก็สงสัยเหมือนกันค่ะมันคืออะไรคะพี่ชิ้น
จริงๆมันคือเหมือนกันเป็นบาร์โค้ดก็จะเห็นเป็นแถบเข้มแถบอ่อนซึ่งลักษณะการวางตัวของแถบเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะไม่ซ้ำกันเลย
อืม อ่า
ทีนี้โค้ดพวกเนี้ยจริงๆมีเยอะมากนะอย่างเช่นสมัยใหม่ยังมี QR code ก็จะเป็นโค้ดแบบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วจุดๆๆๆเล็กๆข้างใน
อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวนี้จะเห็นเยอะมากในสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
เยอะ หรือบางทีเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อ่า
พอเขา เอามือถือไปวางปุ๊บถ่ายขึ้นมามันก็จะพาไปที่ลิงก์ที่เว็บไซต์ได้และสุดืท้ายก็ยังมีโค้ดที่สำคัญมากในงานวิจัยก็คือ
อ ม
DNA โค้ดตอนนี้มีโครงการใหม่ล่าสุดนะเขาพยายามจะทำ
อ่า DNA ค่ะ
ถอดรหัสพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้เอาตัวอย่างมาแล้วก็ถอดรหัสพันธุกรรมเดี๋ยวนี้จากสมัยก่อนเนี่ยทำแรกๆถอดรหัสพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตใช้เวลาเป็นปีหรือเป็น10ปี
อื ม
เดี๋ยวนี้ใช้เวลาแค่เป็นหลักวันหรือเป็นหลักชั่วโมง
โอ้ อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งเร็วมากเขาก็เลยคิดว่าน่าจะทำตัวหลักฐานเนี่ยเป็นบาร์โค้ดสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากทรายเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ
เห็นไหมจากโค้ดตรงนี้เนี่ยจริงๆถ้าเรามองภาพรวมเราก็จะเห็นว่ามันมีโค้ดมันมีรหัสอะไรเยอะแยะที่สุดในโลกนี้เลยมีมากเลย
อืม เดี๋ยวทรายจะพาพี่ชินนะคะไปต่อในสถานที่ที่น่าสนใจที่อื่นค่ะ
อ่ะไปกันไปจ้ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะพี่ชินและนี่ก็คืออีกสถานที่หนึ่งนะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่ในหอสมุดนะคะแต่ว่าหอสมุดที่นี่ค่ะไม่ใช่หอสมุดธรรมดาค่ะตรงนี้นะคะเป็นห้องเหมือนห้องนั่งเล่น
อืมครับ อืมสันทนาการเนาะอืมครับ
แล้วก็ห้องการเรียนรู้ใช่ค่ะ เราจะเห็นนะคะมีนักศึกษาค่ะมานั่งอ่านหนังสือด้วยเล่นคอมด้วยและดูรอบๆจะมีนิตยสารค่ะให้เลือกอ่านได้
อืม อืม ครับ ให้ผ่อนคลายนิดหนึ่ง
ตามใจชอบเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ย concept นี้น่าสนใจนะครับจริงๆแล้วผมยังไม่เห็น concept แบบนี้ในห้องสมุดที่บ้านเราสักเท่าไหร่แม้แต่ในที่ทำงานจริงๆถ้ามีห้องซึ่งเป็นห้องพักผ่อนคนเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กันหรือแม้แต่มาพักผ่อนอย่างเดียวเลยบ้างก็น่าจะดีนะครับ จริงๆคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องด้านนี้น่าจะลองนำไปพิจารณาดูบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
이 거리 자전거 타고 또 한 바퀴 어쩌면 너 하나로 내 모든 게 달라.
น้องทรายครับเดินมาเนี้ยผ่านมาเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันหน้าตามันเหมือนตู้ล็อกเกอร์มากแต่มันดูไฮเทคเนาะมีฟงมีไฟที่สำคัญไม่มีรูกุญแจเลยมันใช้งานกันยังไงนะ
อืม ใช่ค่ะพี่ชิ้นเข้าใจถูกแล้วนะคะตรงนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์ค่ะแต่เป็นตู้ล็อกเกอร์อัตโนมัติค่ะ
ครับ ฮะ
เราไม่จำเป็นต้องมีกุญแจอะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะเพียงแค่พี่ชิ้นมีบัตรนักศึกษาค่ะสแกนกับช่องสแกนนะคะ
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วเราก็จะมีกล้องสแกนค่ะว่ารูปพี่ชิ้นกับตัวจริงค่ะ
ตัวจริงเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าโอ้ไฮเทคจัง
เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ใส่รหัสนะคะ4ตัวค่ะแล้วก็เก็บของเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ฮะ โอ้ประตูก็จะเปิด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากเลยค่ะ
ครับ แล้วตอนมาเอาของก็ใส่รหัสก็เปิดประตูเอาของไปได้เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะง่ายไหมคะ
โอ้เยี่ยมเลย อยู่มหาวิทยาลัยไฮเทคนะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
세상이 힘들어도 널 보면
น้องทรายเราก็ออกมาอยู่หน้ามหาวิทยาลัยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
มีแผนจะไปที่ไหนต่อครับ
พี่ชิ้นเริ่มหนาวไหมคะ
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงยังไหวใช่ไหมคะ
ยังไว้สบายมาก
งั้นทรายจะพาพี่ชิ้นค่ะไปดูแฟชั่นสตรีทของเกาหลีค่ะ
ว้าว
ซึ่งที่นี่นะคะคนไทยหลายๆคนรู้จักค่ะ
อืม
รู้จักในนามเมียงดงค่ะไปกันเลยไหมคะพี่ชิ้น
อืม ไปครับไปไปเลยครับ
ไปค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ชิ้นสำหรับวันนี้ค่ะอยู่ใจกลางเมียงดงเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
สนุกมากครับที่ท่องเที่ยวเดินกันเพลินเลยครับแต่ว่าเริ่มจะเมื่อยแล้วเพราะว่าเดินกันมาทั้งวันแล้ว
อากาศก็เริ่มหนาวด้วยนะคะ
หนาวมากแล้วครับใครจะไปเชื่อนะ สามทุ่มครึ่งเนี่ยบรรยากาศมันไม่ให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามสำหรับวันนี้เนี่ยเราสองคนนะครับผมกับน้องสายแล้วก็ทีมงานรายการ Science Guide นะครับท่องเที่ยวเพลินใจให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำทางผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ